มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย Nobody come here yet. Hello everyone. <laughs> Okay, do exercise.
Why don't you take tea?
Yes, I was taking tea before. ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ครั้งนี้เป็น my first time นะคะ วันนี้ไอรีนลอง Live สดดูนะคะ ยังไม่มีผู้ใดมาเลย สวัสดีค่ะ มีคนดูเข้ามาสองคนแล้ว เย้ สวัสดียามแลงจากศรีนาการ์แคชเมียร์ค่ะทุกคน หนาวมากๆเลยนะคะ เริ่มหนาวแล้วทุกคน ไอรีนต้อง muffle แบบนี้นะ ตอนนี้ออกกำลังกายอยู่ที่สวนหน้าบ้านนะคะ ชิบู come here. ชิบู ไม่มีเข้ามาดูเลย ไม่มีใครเลย Nobody ชิบู จะมีใครเข้ามาไหมเนาะจึกจึกจึกจะมีใครเข้ามาดูไหม Invite Invite invite.
สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูหนึ่งคนแล้ว คุณลัคกี้เลิฟนะคะ สวัสดีจากศรีนาการ์แคชเมียร์ค่ะ ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะ อากาศเย็นมากๆเลยทุกคน ไอรีนเลยต้อง muffle แบบนี้นะคะ ทุกคนสบายดีกันไหมเอ่ย คุณลัคกี้เลิฟแล้วก็ใครอีกหนึ่งคนคะ หนาวขนาดเจ้า ชิบู come here please. Lucky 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 is watching me now. Say hello to Lucky. สวัสดีครับ
Hello, hello, Lucky.
Hello everyone.
Hi, everyone.
Ah, how is the weather here?
Cold.
Go หนาวแล้ว ชิบูบอก cold แล้วนะคะ มีคนชมสองคนนะคะ อีกคนหนึ่งใครไม่ทราบนะคะ ไอรีนมองเจอแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพี่ซักจิลา สวัสดียามค่ำๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ หนาวจังเลย ทานข้าวกันหรือยังคะ ทานข้าวเย็นกันหรือยังเอ่ย ไอรีนมาออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายในสวนหน้าบ้านนะคะ ทุกเย็นเลยนะคะ แต่หนาวมากออกกำลังกายยังไงก็ไม่มีเหงื่อค่ะทุกคน <laughs> อากาศมันเย็นแล้วนะคะ ดึกๆนะคะก็ประมาณ สิบสาม องศา สิบสอง องศาได้แล้วนะคะ อากาศลดลงเรื่อยๆค่ะทุกคน มีคนดูสามคนเอง <laughs> นี่เป็นการ Live สดครั้งแรกในเพจของไอรีนนะคะ พอดีไอรีนไม่ได้แจ้งแฟนเพจไว้ก่อนเนาะ ก็เลยไม่มีใครเข้ามาดูไอรีนเลย <laughs> มีแค่สามคนเอง อากาศเย็นทุกคน อากาศเย็น ได้ข่าวว่าอินเดียจะเปิดประเทศแล้วนะคะ ยังไงติดตามข่าวกันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวแคชเมียร์นะคะ เตรียม plan ไว้ได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ พี่ซักจีลาไอรินก็ได้ข่าวมาประมาณนั้นนะคะ น่าจะพฤศจิกานะคะ เดี๋ยวเราต้องรอฟังข่าวที่เป็นทางการอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเปิดจริงหรือเปิดปลอมเนาะ อินเดียมันมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ ต้องติดตามข่าวดีๆค่ะ ไว้มาเที่ยวหาไอรีนนะคะ แคชเมียร์ มาเล่นหิมะด้วยกัน เอ่อที่เมืองไทยฝนตกบ่อย ใช่ค่ะ ไอรินก็เป็นห่วงคนไทยนะคะ เห็นน้ำท่วมหลายจังหวัดเลยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทานข้าวเย็นกันแล้วใช่ไหมคะ พี่ซักจิลาคุณลักกี้ ข้างบ้านเสียงดังนะคะ คนเช่าบ้านคุณน้า มีแต่เด็กหนุ่มเด็กผู้ชายนะคะ เสียงดังกันมาก ตอนที่นี่อะไรนะคะ ตอนนี้กี่องศา เอ่อ ตอนนี้เหรอคะ ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศานะคะ พอดึกๆนะคะ ช่วง อ่า ตีหนึ่งตีสองก็อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ สิบสอง สิบสาม องศาค่ะ เมื่อคืนไอรีนก็นอนกอดถุงน้ำร้อนนะคะ ทุกคน จนถึงเช้าเลยนะ ต้องรอให้หนาวมากกว่านี้นะคะ ถึงจะใช้ผ้าห่มไฟฟ้าเตียงไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ใช้กระเป๋าน้ำร้อนไปก่อนนะคะ มีคนดูสองคนเอง มีคนดูสองคนเอง เอามีสามคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย รายงานตัวหน่อย เสียงรถผ่านไปผ่านมาดังมากเลยทุกคน คนอินเดียและคนที่นี่ชอบบีบแตรรถเสียงดังมากเลยนะคะ แล้วบ้านไอรีนก็อยู่ติดถนนด้วยนะคะ เสียงรถเสียงแตรรถอาจจะรบกวนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ หายไปแล้วมีอีกสองคน เห็นดาวข้างหลังไหมคะ เอ้ย ตรงไหนชี้ตรงนี้ เห็นดาวหนึ่งดวงไหมคะ โอเค ไม่มีใครเข้ามาเลย ที่น้องออกกำลังถ่ายมันมีมืด ใช่ค่ะ มันเป็นสวนหน้าบ้านค่ะ พี่ซักจิลาหนูออกกำลังกาย <laughs> อยู่ในสวนค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหน้าหนูชัดไหมเนี่ย เห็นหน้าหนูชัดไหม เห็นไหมคะ เห็นแล้ว ออกกำลังกายอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คนดูคนที่สาม แฟนคลับคนที่สามเข้ามาแล้วนะคะ ใครเอ่ย <laughs> ชิบูหนีเข้าบ้านแล้วนะคะ ชิบูบอกว่าหนาวค่ะ หนีไปดื่มชาแล้วค่ะ ไปดื่มชาเค็มแล้วนะคะ ได้เวลาชาเค็มของที่บ้านแล้วค่ะ สลัวสลัวเห็นแล้วไม่ชัดมาก มีสามคนเอง คนดู โอเคค่ะ สวัสดีแฟนคลับคนที่สี่เข้ามาแล้ว ใครเอ่ย สวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงไอรีนขอจบ Live แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไอรีนขอตัวไปออกกำลังกายต่อนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปดื่มชาเค็มค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ซักจิลา ดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะ คุณลักกี้ คุณซักจิลานะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยหาโอกาส Live ใหม่นะคะ <laughs> มีคนดูน้อยมาก โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night นะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ ออกกำลังกายอยู่จ้า ออกกำลังกายเสร็จก็จะไปดื่มนูนจายหรือชาเค็มกับโรตีนะคะ ฝันดีค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน Live หน้านะคะ นี่เป็น Live ครั้งแรกของไอรีนนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะปิดยังไงเอ่ย